สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำบักถั่วหนามันเงียบๆพี่น้องฮอดก็ตำแล้ว หน้าสดหน้าหยังแน่ก็อย่าตกใจกันเด้อนี่ มีทอดหมูแดดเดียวพร้อมแล้วก็ ไก่ ย่างตำบักถั่ว ที่สำคัญ แซ่บ ตำบักถั่วใส่บักกอกพี่น้องเอ้ย สุดยอดความแซ่บแหละแนวมันเข้ากัน ข้าวแลง ปลาแดกต่อน ปลาแดกนี่ส่งตรงจากอุบลราชธานีเด้อนี่เด้อ อีแม่เพิ่นใส่กระปุกส่งตรงมาให้พุ่นเด้อนี่ มาเลยพี่น้องมาเลย ปลาแดกอยู่บ้านมันก็กินสบายใจเนาะ ปลอดภัยสะอาดเฮ็ดกินเอง ผักมื้อนี้เฮาก็มีส่ำนี้พี่น้อง ผักสลัดกับอัน ผักกาดดอก แข้วก็นานเซาให้ ไปผ่ามา ยังก็เลยหยำบ่ถนัดปานใด ฉีกกัน ระวังก้างเด้อ ต้องหยำอย่างมีสติ หยำปลาแดกต่อน หอมบักกอก สลัดก็งามงาม มักกินหนัง แข้วกะ โอ้ย <coughs> ขัดจังหวะในการหยำแฮง เอาไปลวกก็แซ่บ กินดิบก็แซ่บ กินดิบก็บ่หืนดอกพี่น้อง หวาน หวานดี บ่ขาด เฒ่าสุดยอดเลย ตำบักถั่วขายขาดมาก
ฝีมือ
ฝีมือมาก ใส่ต่อนปลาแดกพร้อม แซ่บปานหยัง คัก ไก่ขายบ่ขาดเลยมื้อนี้ แซ่บส้มตำ กินหยังก็บ่คือกินอาหารบ้านเจ้าของดอกพี่น้อง คันว่าสเต็กแซ่บ พิซซ่าแซ่บกะกินได้บ่พอห้าคำ คือว่าล่ะเนาะ อาหารทางภูมิภาคของไผก็ของมันเนาะพี่น้อง เกิดมาเฮาก็กินบ่คือกัน บ่ว่ากันพี่น้อง บางคนก็สิมักแนวหนึ่ง อย่างแอ๋วก็ถิ่มบ่ได้ดอกปลาแดกเนี่ย ของมักคัก เอา บาดนี้ แซ่บ ปิ้งไก่ขายบ่ออกเลยพี่น้อง นำตำบักถั่วอย่างเดียวเนาะ แนวมันแซ่บแหม เอา สำหรับคลิปนี้พี่น้องจ๋า ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะ กดติดตามทางแฟนเพจเฟซบุ๊ก แล้วก็ทางยูทูบเนาะจ้ะพี่น้อง เสียงภาพเป็นจั่งใดพี่น้องก็ติชมคอมเมนต์มาได้เนาะจ้ะ ช่วงนี้เป็นช่วงกำลังเปลี่ยนกล้อง เปลี่ยนภาพ เปลี่ยนฉากหลังเนาะพี่น้อง เพื่อปรับปรุง ย้านพี่น้องเบื่อน่ะ พี่น้องก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งจั่งซี้เนาะจ้ะ คันมันบ่ดีจั่งใด หรือว่าอยากให้กลับไปถ่ายคือเก่า พี่น้องก็สามารถคอมเมนต์มาได้ คอมเมนต์มาบอกเนาะพี่น้องเนาะ แอ๋วก็จะได้ปรับปรุงพัฒนาให้มันเข้ากับความต้องการ ความชื่นชอบของพี่ของน้องเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ